สวัสดีครับชลินมิกเซอร์วันนี้มาแนะนำ อีกหนึ่งฟังก์ชันของ Kenwood นะครับ รุ่น DNX 7310BT นะครับ ซึ่งจะติดมากับ Isuzu นะครับ ปี 13 นั่นเอง อีกหนึ่งฟังก์ชันที่เพื่อนๆ บางคนอาจจะยังไม่รู้หรืออาจจะรู้แล้ว แต่ผมเพิ่งรู้ก็เลย อยากจะมานำเสนอนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูคือ วิทยุ ที่ติดมากับรถตัวนี้นะครับ เราสามารถแยกโซน เสียง ได้ ทั้ง โซนคนขับและก็โซนคนนั่งข้างหลังนะครับ เนื่องจากตัวนี้ จะมีจอเพดานเนาะที่แถมมาให้จอเพดานที่แถมมาให้ เนื่องจากว่าเราไปด้วยกันผู้โดยสารทั้งข้างหน้าและข้างหลังเนี่ย เขาอาจจะไม่อยากจะฟังเพลงที่เราฟัง เขาอาจจะอยากดูหนังก็ได้อะไรประมาณนั้น เราอยากจะทำประสิทธิภาพของเครื่องเล่นตัวนี้ ให้ ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวลองมาดูครับ เดี๋ยวคลิปจะไม่ตัดต่อเลยครับ จะทำไปเรื่อย ก่อนอื่นก็เปิดขึ้นมาครับ สมมติเราจะเดินทาง เราเนี่ย คนขับเราก็อยากจะฟังเพลงถูกต้องไหมครับ ซึ่งบางทีคนข้างหลังเนี่ยเขาอาจจะไม่อยากจะฟังเพลงแบบเราก็อาจจะอยากดูหนังก็ได้ หรือลูกๆอยู่ข้างหลัง เปิดการ์ตูนให้ลูกดูอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อ USB อยู่ ซึ่ง USB ของผมเนี่ย ก็เล่นภาพอะไรได้ นะครับ แต่ผมก็ ไม่อยากจะ ดูภาพอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู โดยที่เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปสู่เมนูนะครับ เสร็จแล้ว ใส่แผ่นครับ สมมติว่าเป็นแผ่นหนังแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเราใส่แผ่นเนี่ยมันก็จะตัดไปเล่นแผ่นอัตโนมัตินะครับ เราก็ อันเนี้ยมันออกจอหลังอยู่แล้ว แต่ที่ผมจะนำเสนอก็อีกเมนูหนึ่ง สักครู่นะครับ ปล่อยมันเล่นไปก่อน ซึ่งณตอนนี้ถ้าเราทำระบบไว้แล้วเนี่ย จอเพดานนะครับ เราจะเปิดดู มันก็จะมีภาพ มาให้นะครับ ผมเปิดปุ่มก่อน เปิดละ เชื่อมต่อเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะมี ภาพมาให้นะ โอเค ถ้าอย่างนี้ ยังไม่ตั้งค่าให้ไปถ้าเป็นรูปอย่างนี้ ภาพ จะไม่ส่งมาจากจอหน้า ให้เพื่อนๆไปตั้งค่าก่อน อันนี้จะนอกเหนือ จากที่ จะกล่าวนะครับ ไปตั้งค่าก่อน DVD นี่แหละ ยังไม่มา สักครู่นะครับ เมนู ตั้งค่า หน้าจอหรือเปล่า AV out เนี่ยฮะเข้าไปที่ AV out ก่อน เสร็จแล้ว ให้ปรับตัวเนี้ย เมื่อกี้จะเป็นทีวีใช่ไหมมันก็ไม่มาอยู่แล้ว ให้ปรับที่ วิดีโอนะฮะ ให้ปรับที่ดิสไม่ใช่ผมพูดผิดให้ปรับไปที่ดิส เข้าไปที่เมนูนะครับ เข้าไปที่เมนูตั้งค่าหน้าจอแล้วมาที่ดิส ทีนี้ลองกลับไปที่ ดิสแล้วก็ให้มันเล่นดู มาแล้วครับ ไม่ยากครับเพื่อนๆลองตั้งค่าดูครับอันนี้เป็น ที่ติดรถมากับปี 2013 นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ ต้องเป็น DNX 7310BT เท่านั้นนะครับจะตั้งค่าแบบผมได้ ทีนี้ สมมติว่าเป็นแผ่นการ์ตูนแล้วกันสมมติว่าผมอยากเปิดการ์ตูนให้ลูกดูผมไม่ ส่วนตัวผมไม่อยากจะดู การ์ตูนกับลูกผมอยากจะฟังเพลง สมมติว่าลูกอยู่ข้างหลัง ผมอยากจะฟังเพลง แต่ลูกอยากจะดูการ์ตูนตอนนี้ ทะเลาะกับลูกอยู่ลูกอยากดูการ์ตูน เสียงมันจะออกทั้งคันนะฮะส่วน ดิส การ์ตูนลูก ก็ยังเล่นอยู่ นะครับเห็นไหมฮะ เมนูแบบนี้เพื่อนๆ ทำเป็นหรือเปล่าครับถ้าทำไม่เป็นทำตามผมได้เลยครับ ลูกอยากดูการ์ตูน เราอยากฟังเพลง เราก็จะดูหนังผ่าน USB เราก็ได้ สมมุตินะฮะ ผมอยากจะ สมมติว่าผมไลฟ์หนังของผม เป็นหนังจอเนี้ยมันก็เล่นของผมไปละ แต่ลูกอยากดูการ์ตูน แต่เสียงการ์ตูนไม่มา เข้าเรื่องเลยดีกว่าเสียงการ์ตูนไม่มามาแต่เสียงเพลงของเรามาแต่เสียงหนังของเรา ให้เข้ามาที่ Audio ครับ Audio นะครับเสร็จแล้ว Zone Control ครับ นะครับ ตอนนี้เป็น Single Zone นะเพื่อนๆปรับมาที่ Dual Zone ตัวนี้ เห็นไหมฮะ เสียงการ์ตูนลูกจะมาแล้วอยู่เบาะหลัง
เวโรนิก้ายอมสละตนเองช่วยบอลเทซ่าโดยเรียกวิญญาณมอร์แกน่าเข้ามาสิงในร่างตนเอง
ทีนี้ มันดังไป ลดเสียง
แต่มอร์แกน่าก็เริ่มปลิดชีพนางจากในร่าง
ลดเสียงนะฮะ
เพื่อช่วยชีวิตเวโรนิก้าและวิญญาณมอร์แกน่า
ลูกก็ดู การ์ตูนเบาะหลังไป
บอลเทซ่าจองจำเจ้าเวท
เราก็ฟังเพลงของเราไป
คุกอาคมที่ไร้ทาง นับแต่นั้น สู้กับจอมเวทมากมายที่คิด ปล่อยมอร์แกนาจองจำแต่ละรายเพิ่มไปแต่ละชั้นของตุ๊กตา
ทีนี้
ที่สุดประวัติก็ถูกปรุงเช่น
อันนี้คือปรับเสียงของ การ์ตูนของลูกนะฮะ
ของเขาแก่บอลเทอซ่าและสั่งเสียว่ามันจะนำไปหาเด็กน้อยที่จะโตขึ้นเป็นทายาทแห่งพลังของเมอร์ลิน
เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ
หรือพรามเมอร์ลิเนียน
มันจะดังอยู่ข้างหลัง
มีแต่พลายเมอริเนียนเท่านั้นที่มีปัญญา
ลูกก็ดูหนังไปข้างหลังนะครับ
พอที่จะฆ่ามอร์แกนา
แยกโซนกันเลยเอาโซนของพ่อกับแม่ที่อยู่ข้างหน้า
บอลเทอซ่าออกตามหากว่าหลายศตวรรษ
โซนกับพ่อกับแม่ที่อยู่ข้างหน้าอยากฟังเพลง อ้าว นี่คือของเรา นี่คือของลูก เราก็ฟังเพลงนะฮะนี่คือโซน
ว่า
ข้างหน้า
บอลเทอซ่าไม่เคยเลยที่จะลดละการค้นหา
ฟังเพลงจาก USB แล้วก็
เพราะมวลมนุษย์ไม่มีวันจะสิ้นไปจนกว่ามอร์แกนาจะสิ้นชีพด้วยน้ำมือของ
ดูจอของเราไปเลย
พรามเมอร์ลิเนียน
เราจะแยกกัน อย่างสิ้นเชิง ไม่เกี่ยวกับเขาละเขาดูการ์ตูนเรื่องเขาไป
เฮ้ยแทงขึ้นมานอนบนนี้ได้ไงอะ
เขาดูการ์ตูนไปละ เรา
แม่คนมิ้งฉันไม่ใช่แก
ก็ดูหนังของเราไปนะครับ แยกโซนกันชัดเจน เราอยากจะเพิ่มเสียงของเรา เราเพิ่มจากตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วของลูก ต้องเข้าที่เมนูนะครับ เข้าไปที่ Audio Zone นะครับ เข้าที่ตัวนี้นะครับ
เดวิด
เปิดเสียงลูกชุดข้างหลัง
เจ๋งมาก
โอเคนะครับสำหรับเมนูนี้ ไม่ยุ่งยากครับสำหรับคนที่มีลูกเล็กหรือ มีผู้โดยสารไปกันหลายคนอยากให้เขาดูหนัง ไม่อยากให้เขาฟังเพลง แยกได้ครับแยกโซนกันจะสะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ การปรับตั้งค่าของ 7310BT ของ Kenwood นะครับ
อะไรกับเดวิด
สามารถแยกได้
หรือเปล่า
ถ้าอยากกลับปกติแล้วกด Single Zone นี่จะกลับมา เราก็จะกลับมาเสียงเฉพาะท่อนหน้าชุดหน้า ดัง ทั้ง4ตัวทั้งคู่หน้าคู่หลัง แต่ถ้าอยากแยกโซนเหมือนเดิมครับ Dual Zone ข้างหน้าฟังเพลง ข้างหลังดูหนัง โอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับลองทำกันดูครับผม จะได้ใช้เครื่องเสียงติดรถยนต์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเต็ม 100% มากที่สุดนะครับผมสวัสดีครับ